ฝาปิดจุ๊บยางรถยนต์นะครับ อันนี้คือลูกค้านะครับ อยากเติมลมครับ แต่บิดไม่ได้ครับ เอาคีมล็อกบิดซะจน ฝาฝามันอ่อนนะครับ ต้องใช้ฝาเหล็กนะ ฝาเหล็กแข็งนะครับ ถ้าใช้ฝาอ่อนนี่มันหลายปีมันจะบี้ติดเป็นเนื้อเดียวกันกับทองเหลืองนะครับ นี่ครับทำให้ ทำให้จุ๊บขาดได้เวลาเราหมุนบิด อันนี้คือกรณีลูกค้าเขาไม่รู้ ก็เอาคีมไปบิดตรงนี้ครับ มันก็จุ๊บก็ขาด ตามหลักต้องเอาคีมล็อกนะ จับ จับตรงนี้นะครับ แต่อย่าไปจับตรงนี้นะครับ จับนี้ว่าไอ้ปอกมันก็หลุดจากแกนนะครับ ใช่ ถ้าให้คีมล็อกนะ คีมล็อกจับปลายนี่ครับ แล้วคีมล็อกอีกตัวบิดตรงนี้ครับ บางคนไม่ได้เช็คลมมาหลายเดือนเพราะเนี่ยครับ คือถ้าฝาฝาปิดมันอ่อนนะครับ มันก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกับทองเหลือง เราก็บิดไม่ออกก็ต้องใช้คีมล็อกจับตรงนี้ แล้วก็จับนี้ แต่ส่วนมากบางคนไม่รู้ก็ใช้คีมบิดตรงนี้แล้ว จุ๊บก็จะขาดนะครับ นี่ขาดอย่างเงี้ยแหละครับ ฝาปิดล้อนะครับ ฝาปิดจุ๊บนี่ใช้เหล็กแข็งนะครับ อย่าใช้เหล็กอ่อนนะ อย่าใช้ไว้วัสดุอ่อนนะ จะบี้ติดนะครับ ใช่ บี้ติด บางคนไม่ได้เช็คลมมาเป็นปีก็มี เนี่ยครับ ปัญหา ปัญหาจิ๊บจอยกลายแต่กลายเป็นปัญหามึน มึนระดับโลกแล้วครับ ลืมมึนระดับประเทศ ปัญหา มากมายก่ายกอง ที่มันไม่ใช่ปัญหานะ แต่กลายเป็นปัญหาหมดเลย เนี่ยก็ขาดทะลุแกนเลยครับ ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นเราเอาคีมล็อกนะ คีมล็อกจับให้สนิทนะครับ จับตรงปลายนี้ให้สนิท แล้วก็คีมล็อกอีกตัวหมุน ถ้าไม่เอาคีมล็อกจับ จับแต่ปลายนี่ก็เรียบร้อย ขาดเลยครับ ขาดวิ่นเลยครับจบ แล้วก็ทีก็บอก ช่างเช็คลมไม่ดีมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ ปัญหา ไอ้จุบยางนี่นะครับ ก็เหมือนกันครับ คุณภาพที่ดีก็คือไม่อ่อนเกินไปครับ บางยี่ห้ออ่อนไปตากแดด ตากแดดไป ตากแดดมางอไปงอมา ตีบางทีเป็นรอยฝุ่นตรงนี้นะครับ ช่างเช็คลมทีอาจจุบขาด หาว่าช่างเช็คลมไม่เป็นนะครับ แล้วบางยี่ห้อก็แข็งไปครับ แข็งไปก็หักอีก มันจะต้องพอดีพอดี แต่ว่าตากแดดปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี มันก็จะแข็งขึ้นแข็งขึ้น คืออ่อนไปก็ไม่ได้นะครับ แข็งไปก็ไม่ได้ คือ ยางกับคาร์บอนนะครับ ผสมกันต้อง มีส่วนผสมที่พอดีนะครับ เพราะว่า บริษัทที่เขาอยู่นานเขาทดลองจนหัวจะระเบิดกว่าจะได้สูตรนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันต้อง มันต้องตวงต้องชั่งนะครับ ยางกับคาร์บอนว่า เท่านี้อ่อนไป เท่านี้แข็งไป แข็งไปก็ แตกครับ อ่อนไปก็ ไม่แข็งแรงวัดลมก็จุบรั่วนะ บริษัทที่เขาอยู่เป็น หลายสิบปีนะครับเขาทดลองแล้วทดลองอีกแต่คนรุ่นใหม่นะครับมั่วแล้วบางทีใส่น้ำกรดมากเกินครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับใช่มันก็จะย้วยแตกง่าย สารพัดประโยชน์เอ้ยสารพัดปัญหานะครับ เยอะครับ คนโบราณก็ถึงจะคิดอะไรเขาทดลองแล้วทดลองอีกเป็นร้อยร้อยพันพันครั้งไม่ใช่ทำ สามครั้งห้าครั้งเสร็จแล้วก็มาให้คนอื่นใช้อย่างนี้ก็โอ้โห บางคนก็อันตรายนะครับเอาไปใช้ก็อันตรายนะครับ